ทริปหวานกรีนธันวาเช็คอินทะเลเกาะล้าน โรแมนติกจนมีลุ้นซีนขอแต่งงาน กรีนธันวาจับมือกันออกทริปหวานเช็คอินทะเลเกาะล้าน หลายคนลุ้นซีนโรแมนติกขอแต่งงาน เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนลุ้น อยากเห็นงานแต่งสำหรับคู่ของกรีนอัษฎาพรกับธันวาสุริยะจักร หลังจากคบหาดูใจกันมากว่า 7 ปีแล้ว และยังคงดูแลกันและกันเป็นอย่างดีมีภาพน่ารักๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดกรีนธันวาควงแขนกันไปเติมความหวานให้กับความรักในวันพักผ่อนสุดชิลที่ทะเลเกาะล้าน แต่ละภาพนั้นหวานราวกับทั้งคู่มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเลยทีเดียว นอกจากความหวานแล้วกรีนยังปล่อยภาพความเซ็กซี่เบาๆ กับชุดทูพีซสีสันสดใส งานนี้ไม่ต้องขออนุญาตใคร เพราะหวานใจเป็นคนกดชัตเตอร์ให้เองเลย เพราะภาพสวยและมีช็อตหวานแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจที่หลายๆคนต่างลุ้นให้มีซีนโรแมนติกขอแต่งงาน เอ๊ะ หรือจะเร็วๆนี้หรือเปล่าเอ่ย ขอขอบคุณภาพกรีน _อัษฎาพรธันวา_ทัน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ